สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราชอาซีทุกท่านผมพล N3F นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มงานนะครับผม ลำเทนสตาร์นะครับผมแล้วก็ลูกค้าขอติดตั้งไจโร GPS เพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ในกล่องอะไรพวกนี้นะครับ มีมาพร้อมนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวที่เราจะติดตั้งลงไปนะครับเป็นไจโรรุ่นที่มี GPS นะครับรีโมทที่ใช้กับ FlySky i6X นะครับผม โอเคครับเราก็เริ่ม ประกอบตัวลำก่อนประกอบตัวลำเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะครับว่าชุดไฟทำงานปกติหรือไม่ โอเคครับผมเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำคลิปทดสอบนะครับการทำงานต่างๆเมื่อจับดาวเทียมได้นะครับทำงานปกติหรือไม่ นะครับกล่องกันถูกทิศทางหรือไม่นะครับผม โอเคครับเพราะถ้ากล่องกันผิดนะครับมันจะเป็นตัวทำให้บินตกถ้ากล่องกันถูกทำงานถูกต้องทั้ง3แกนนะครับเครื่องบินก็จะบินได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมโอเคครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอันนี้กล่องไจโร GPS เนี่ยค่อนข้างติดตั้งยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวลำ มันมีช่องด้านในค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ ต้องเลือกจุดที่พื้นเรียบๆแล้วก็ จุดที่มันจะทำงานได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการ reverse ช่อง การกันของกล่องให้หมดแล้วนะครับทั้ง3แกนทำการทำงานถูกต้องนะครับอันนี้ผม เดี๋ยวจะบอกสวิตช์การทำงานนะครับ นี่นะครับสวิตช์นี้นะครับเป็นสวิตช์ตัดคันเร่งนะครับเมื่อตัดคันเร่งนะครับเราจะเร่งไม่ออกนะครับผมนี่นะครับดีดลงมาเพื่อตัดคันเร่งดันขึ้น เพื่อเปิดรอบมอเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ พอดีดลงมาปุ๊บ เร่งไม่ออกนะครับส่วนสวิตช์นี้นะครับเป็นสวิตช์ที่ควบคุมกล่องไจโร GPS นะครับข้างบนสุดก็คือจะเป็นโหมด ไจโรนะครับ นี่นะครับ ผมจับลำโยกจะมีเสียง servo เห็นไหมครับ นี่ฮะ servo จะขยับเองหาง rudder แล้วก็ทิศทางผมเซตให้ถูกต้องหมดแล้วนะครับตอนแรกทิศทางมันผิด2 channel นะครับอันนี้เซตให้ถูกหมดแล้ว พอดีดสวิตช์มาตรงกลางนะครับ จะเป็นการปิดไจโรเราจับลำโยกแต่จะไม่มีเสียง servo เห็นไหมครับ เพราะ servo ไม่ได้กันอันนี้บินด้วยมือตัวเองล้วนๆนะครับ แล้วก็ สวิตช์ล่างสุดนะครับเป็น GPS โหมดนะครับพอดีดสวิตช์ปุ๊บใช่ไหมครับ มอเตอร์จะหมุนเองทั้ง4 channel เนี่ยจะถูกควบคุมโดยกล่องนะครับปกติถ้าบินไจโรธรรมดากล่องจะไม่คุมคันเร่งกล่องจะคุมแค่3 channel Aileron Elevator Rudder นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดีดเป็นสวิตช์ GPS ปุ๊บ กล่องจะ control 4 Channel จะควบคุมคันเร่งด้วย Aileron Elevator แล้วก็ Rudder นะครับผม คราวนี้การใช้งานโหมด GPS นะครับ มันต้องอยู่ในขณะที่เราบินบนฟ้านะครับ เพราะไปอยู่ที่พื้นเนี่ยไม่มีรอบมอเตอร์ดีด GPS จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบินอยู่บนฟ้านะครับ คันเร่งเนี่ยต้องไม่เป็น 0% คันเร่งต้องอยู่ประมาณสัก 10% ขึ้นไปนะครับ พอดีดเข้าโหมด GPS คันเร่งจะเร่งเอง แล้วเขาจะไต่เพดานบินขึ้นไปด้านบน แล้วก็บินกลับมาหาเรานะครับผม วนอยู่บริเวณหัวเราด้านบนสูงๆ จนกว่าเราจะเป็นคนควบคุมด้วยตัวเราเองนะครับ หรือจนกว่าเราจะดีด จาก GPS เนี่ยนะครับ พอลำบินกลับมาเสร็จปุ๊บ เราก็ดีดเป็นคุมด้วยมือตัวเอง หรือดีดขึ้นไปบนสุดเป็นโหมดไจโร เท่านี้เองครับผม เราก็จะเป็นคนควบคุมลำลงมาจอดนะครับ โอเคครับผม ก็ปลอดภัยมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผม คราวนี้เวลาเสียบแบต มันต้องรอนะครับ เสียบแบตต้องรอให้ ตัว GPS จับดาวเทียมได้ เราถึงจะสามารถควบคุมลำอย่างนี้นะครับผม ไม่งั้นเราจะควบคุมลำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น safety ของกล่องเขาจะไม่ปล่อยให้เราควบคุม แต่พอเจอดาวเทียมสมบูรณ์ปุ๊บ เราจะสามารถ control ลำของเราได้หมดเลย โอเคครับ คราวนี้ตอนลูกค้า ประกอบลำนะครับ ผมแนะนำลูกค้า arm ของ servo ผมตั้ง center เอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ ตอนแรก arm มันผิดเพี้ยน นะครับ มันไม่ได้ center นะครับ ทำให้ต้องตั้งระยะคันชักลำบากนะครับ แต่ตอนนี้ตั้งให้หมดแล้วนะครับ ตอนแรก arm มันโยไปข้างหน้า ทั้ง 2 ตัวนะครับ อันนี้โยมาข้างหลังนะครับ ไม่ค่อยตรง ส่วน aileron เนี่ยค่อนข้างตรงแล้วครับ aileron แต่งไม่ได้เยอะ แต่อันนี้แต่งให้หมดแล้ว คราวนี้ จุดสำคัญนะครับ คือก้ามปูที่ elevator นะครับ ที่ดึงหาง up down เนี่ย ให้ติดที่รูล่างสุดนะครับผม up down จะทำงานได้รวดเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเผื่อฉุกเฉินนะครับ เราเชิดหน้ามันจะเชิดหน้าได้ไวกว่าติดตั้งที่รูอื่นนะครับ เพราะระยะดึงมันจะดีที่สุด จะดึงได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนรูอื่นๆไม่ว่าจะเป็น rudder หรือ aileron ให้ติดตั้งที่รูบนสุดนะครับ ทั้ง 3 อันเลยนะครับผม rudder แล้วก็ aileron ซ้าย aileron ขวานะครับ ติดตั้งที่รูบนสุดเห็นไหมครับ รูบนสุด มีแค่ elevator เท่านั้นนะครับ ที่ติดตั้งที่ รูล่างสุดนะครับผม แล้วผมก็ทำการตั้งค่าต่างๆในรีโมท trim ปรับ rate อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือเซตให้หมดทุกอย่าง ลูกค้าเพียงแค่ไปติดตั้งนะครับผม แล้วก็ล้อนะครับ พยายามติดตั้งอย่าให้ล้อฝืดนะครับ นี่นะครับ ล้อเนี่ยเราต้องขันให้ล้อเนี่ยหมุนฟรีนะครับ ถ้าเราขันแน่นไปนะครับ มันจะไปบีบน็อตตรงนี้จมลงไปที่ล้อนะครับ ล้อก็จะฝืด โอเคนะครับผม อันนี้ผม ไม่มีอะไรแล้ว จุดอื่นที่ต้องระวังผมแจ้งลูกค้าหมดแล้ว โอเคครับ บินอย่างปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ มาเล่น RC กันครับ ครับผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ เวลาขันอะแดปเตอร์จับใบพัดนะครับ พยายามอย่าให้โคนมันเข้าไปชิดฐานมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวพอตอนอะแดปหมุนแล้วมันจะมีน็อต นะครับ น็อต มันจะสีกับฐานมอเตอร์นะครับ มันจะฝืดและทำให้มอเตอร์ร้อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีงานเข้านะครับ ถ้ามอเตอร์ร้อนจัดจน speed ตัดหรือมอเตอร์ไหม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียหายทั้งลำนะครับผม อันนี้ควรระวังไว้ด้วยนะครับ ตอนติดตั้งใบพัดนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอให้บินอย่างปลอดภัยและสนุกครับผม